เครื่องสูบน้ำด้วยไฟฟ้าขนาดมอเตอร์ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ สามารถสูบน้ำได้ ศูนย์จุดสองห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กำลังสูบน้ำจากแม่น้ำโขงไปช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน สาม หมู่บ้าน ในพื้นที่บ้านพนอม ตำบลพนอม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม หลังจากที่โครงการชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างสถานีแล้วเสร็จเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการทำนา ซึ่งเกษตรกรได้รับประโยชน์จำนวน หนึ่งพันหกร้อย ไร่ นายศาสตราพรหมลักษณ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมบอกว่า สืบเนื่องจากชาวบ้านตำบลพนอมได้รับความเดือดร้อนจากการทำการเกษตร น้ำอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งและฝนทิ้งช่วง กลุ่มเกษตรกรจึงได้จัดทำประชาคม แล้วส่งเรื่องผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลพนอม ไปที่โครงการชลประทานนครพนม และเสนอความต้องการของประชาชน ทางโครงการจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและพิจารณาความเหมาะสม พบว่าแหล่งน้ำต้นทุนคือแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่มีปริมาณน้ำมาก และสามารถใช้ได้ตลอดทั้งปี จึงได้ทำการก่อสร้างติดตั้งสถานีสูบน้ำพร้อมท่อระบายน้ำ มีความยาว สี่พันเก้าร้อย เมตร เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ ก็ได้ถ่ายโอนให้องค์การบริหารส่วนตำบลพนอมเป็นผู้ดูแล ที่สำคัญ สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง พร้อมกันนี้ยังได้นำ สิบ มาตรการหลักของสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสนทช.มาปรับใช้ในพื้นที่ด้วย โดยการเฝ้าระวังและเตรียมการจัดหาแหล่งน้ำสำรอง พร้อมวางแผนเตรียมเครื่องมือเครื่องจักรและปฏิบัติการเติมน้ำเป็นต้น
โครงการชลประทานนครพนมได้นำ สิบ มาตรการหลัก ในการรองรับฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้มาตรการ หลักๆ สาม มาตรการดังนี้ครับ มาตรการที่หนึ่ง ก็ได้กำหนดแผนการจัดสรรน้ำและแผนการเพาะปลูกพืช ฤดูแล้งนะครับ ให้มีความเหมาะสมและ สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ มาตรการที่สองก็คือ ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ให้ประชาชนได้รับรู้ว่า มีแผนการบริหารจัดการน้ำยังไง แล้วก็มีปริมาณต้นทุนเท่าไหร่ ส่วนมาตรการสุดท้ายก็คือการสร้างความเข้มแข็ง กับการมีส่วนร่วมให้ราษฎร ใช้น้ำ อย่างเหมาะสมนะครับ โดยจะต้องมีน้ำใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ และการเกษตรได้อย่างเพียงพอ
ด้านนายไพบูลย์ค้ำคูณ ประธานกลุ่มเกษตรกรทำนาปรังบ้านพนอมกล่าวว่า หลังจากที่โครงการชลประทานได้ติดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าแล้วเสร็จ ทางกลุ่มผู้ใช้น้ำก็ได้มีการบริหารจัดการโดยการแบ่งออกเป็นโซน พร้อมเลือกหัวหน้ากลุ่มตามแต่ละโซนด้วย เพื่อให้มีหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการน้ำ โดยการแบ่งสลับเวรกัน เริ่มแรกมีผู้ใช้น้ำครั้งแรกจำนวน ห้าสิบแปด คน มีพื้นที่ทำนาจำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่เนื่องจากไม่มั่นใจว่าจะมีปริมาณเพียงพอหรือไม่ หลังจากได้รับน้ำจากชลประทานแล้ว ก็ทำให้มั่นใจว่าปริมาณน้ำที่ได้รับเพียงพออย่างแน่นอน จึงมีผู้เข้าร่วมกลุ่มเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ล่าสุดมีจำนวนมากกว่า สี่ร้อย ไร่ และผลผลิตจากการทำนาปรังมีผลผลิตสูงขึ้นไร่ละ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัม ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้น และน้ำโขงที่นำมาใช้ก็เป็นน้ำที่เกิดจากธรรมชาติ สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปี และในอนาคต ทางกลุ่มมีแนวทางจะจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ทำนาปรัง ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ ทั้งนี้เพื่อให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง
เริ่มทำก็คืออยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ คือเริ่มต้น ไม่มั่นใจว่ามันจะทั่วถึงไหม และอีกประการหนึ่งก็คือ พันธุ์ข้าวไม่พร้อมนะครับ ก็ทดลองดูก่อน แต่ทดลองดูแล้ว มันได้ผลคุ้มค่า เกินคาดน้ำทั่วถึงสะดวกสบาย สามวัน ห้าวัน ครบรอบนะครับ เกษตรกรมีความพึงพอใจมาก และก็สามารถน่าจะสามารถทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และก็ขอขอบคุณทางกรมชลเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับ ที่มอบโอกาสให้ชาวพนอมหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่ ได้มีโอกาสได้ใช้น้ำได้ทำงานได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ทำให้มีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ
นอกจากนี้ โครงการชลประทานนครพนม มีแผนที่จะขยายพื้นที่ทำนาปรังให้เพิ่มมากขึ้น โดยการขยายท่อระบบน้ำเพิ่มอีก สองพัน เมตร สามารถทำการเกษตรเพิ่มได้อีก ห้าร้อย ไร่ ขอให้ประชาชนมีความมั่นใจในการบริหารจัดการน้ำกับกรมชลประทาน หากประชาชนได้รับความเดือดร้อน ติดต่อสายด่วนได้ที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ทีวีอีสาน รายงาน